สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับสอลอเด้อค่ะ สาวดำซิ่ง หรือสิเอิ้นว่าสาวรักก็ได้ค่ะ หลายๆคนสงสัยว่าสอลอคือหยัง
คือสองพันนี่ขายนะครับ
สาวรักคือหยังสาวดำซิ่งคือหยังก็คือว่า ชื่อเล่นชื่อรักค่ะ
จริงคือสาระ
แม่น
จริงคือสาระ
เรื่องปากของ
บางคนก็เอิ้นสอรัก แล้วแต่มักแล้วแต่สิเอิ้นค่ะ เอิ้นนั้นก็ได้ก็ได้ แต่อย่าเอิ้นคุ้ย
มึงมึงมึงเขาเชื่อเขาเขาไปอย่างนี้
อันนี้ก็ เชื่อมกับบ้านแล้วพี่น้อง พื้นพื้น
เอาทุบ
เชื่อมนี่ไม่ได้เชื่อมข้างเทิงนะคะเชื่อมข้างล่าง อันนี้ก็คือวิธีนะคะ
ทับบ่
โอ้ยยังทำไมครับ
กด นี่ค่ะ แม่แรงตัวดีของเขาเลย
เก้าสิบสาม
เห็นไหม ไหนมันแดง
สาวดำซิ่ง สาวดำซิ่งคือ เอฟ ซี ต่างไห้เด้อค่ะ ขับรถดำดิน ก็เลยตั้งชื่อช่องเป็นสาวดำซิ่งเลยค่ะ
เช้านั้นเช้านี้
ชื่อเล่นชื่อรัก
พูด
วันนี้ เอฟ ซี มันก็ตั้งฉายาให้เนาะว่าสอลอสอลอสาวรัก ก็ได้ย่อมาสอลอสอลอคือสาวรักนี่แหละค่ะ บางคนเกินสาวดำซิ่งคือว่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นเพิ่นโมหูเพิ่นก็ถามมาเนาะว่าส สอลอคืออะไร สอลอก็คือชื่อย่อมาจากสาวรักค่ะ
อันนี้ร้อยยี่ครับ
บางคนมันเกินอีซ้ออีซ้ออย่างเช่นป้าเล้าเกินแบบจังสี่
เดี๋ยวมันบอกกัน แอนบอกกัน
อันนี้เสียเบียร์เชื่อมนะคะ คนเชื่อมนั่งอยู่ตาราง
อ๋อเดียวพ่อแม่งกูหูกูจะแตกพ่อหรอ บอกกล้วยเอ้ย
บักกล้วย บักกล้วย
ทุบมองนั่นแดงเท่าเดียวพ่อแล้ว
ตุ่มไปแง่งน้ำหนัก
พ่อ
อ่า ควันเด้อค่ะข้างล่างนี่เสียเบียร์ตายแท้
ทุบไม่มีน้ำหนักไงก่อน
กูถูกแหกใช่ไหม
อีเหี้ยลุกลุกหูใช้ตายอีกก็มาเนาะ มันเอาใจยากไปครับพวกมัน
มึงได้โอกาสมึงกระทุบใส่เลยจี
นี่นะจังหวะที่เขาเก็บกดลูกพี่จมเขาจังหวะนี้
ก็ให้
ได้โอกาสเลยเฮา
ก็ให้เชื่อมมันกระเด็นมันเลย
น้ำมันมันสุดแรงเกิดหรอก
อืม
เอา
น้
อ้าวเห็นเขาบอกทุบสองเครือ
ำโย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 
โอ้
มึงอยากไปทางไหน
ทีสะเกตเอฟซีสะเกต
ข้างล่างเลยนะ
ทะเบียนรถเนี่ย
หมูหมูมึงเบิ่งเก็บให้แกวะ เฮ้ยยกไม่ยกไม่พูด
เอ็มซื้ออยู่ก่อน
เอ่อ เทรลเลอร์สิบล้อคันเก่าก็ทำพื้นแบบนี้นะคะ ตอนตอนเชื่อมนะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละ
เอากลางเอาเลยไปไล่ออกไล่ออก
มันกดกับตัวใดหมอ อ๋อเขาดันตัวนั้นลง
ไม่ กินได้
ก็คือดันไม้ลงเวลานั่งลง เอาแรงกดนะคะ ให้เหล็กมันสนิท
ข้างได้กันเอาเอาข้างหน้าก่อน
จะได้เชื่อมได้
ข้างหน้า
เจ็บดีเถอะวะ เจ็บดีเนาะ
เจ็บบ่นะเสียเบี้ยอยู่ข้างหลัง
คือหัวมึงมึงเห็นแดงๆว่ะ
ตรงกลางอะตรงกลางอะมาก
กลางเลยกลางกลาง เออว่ากลางเหรอ
บ่เห็นหัวเชื่อมเขาบ่มันก็สิขึ้นแดงๆตัว
กลางรถ พูดเด้พูดพูด
เอ้ยเห็นแล้วแหละ มันก็ถอดเกือบเหยียบเบิ่งเบิ่งมันหอนหรือบ่หอนน่ะนะไฟเก่าสิบกว่า
เอาเก้าสิบห้า
บ่บ่ได้เกี่ยวดอก
แสงมันแห้งเนาะเล็บมันปรับบ่ทันหรอก
เอา
โทรศัพท์สามหมื่นสี่หมื่นใส่สองปีคุ้มแล้วล่ะพี่น้อง แต่แต่เครื่องเก่าสลอใส่สามปีเนี่ยสองพันสิบเจ็ดนี่ซื้อแต่สองพันสิบเจ็ดมาซื้อเพิ่งซื้อปีนี้โทรศัพท์บ่มักเปลี่ยนดูค่ะ ใส่ของดีๆแน่แล้วก็ มันทนไหมใช้ของยี่ห้อด้วย
เออมึงสิขายอย่างเดียวเดี๋ยวชับไปเลย
ขายครับล้านหาล้านหาแสนครับมาเอาไปเลย
ล้านห้าแสน
กูมีกระขานเฮ็ดอยู่มึงอย่าเฝ้าเฝ้าขาย
เอาแต่เวลามาเฮ็ดรถนี่บ่ได้ทำมาหากินหยังดอกเฮา
กูถางใหม่
จาน ซื้อมาอีกสามคันนี่เด้อสิได้ถ่ายรถอยู่นี่เบิดปีพอดี
คือเล็กกันไหม
เออบ่ต้องไปไสดอกพี่น้อง เบิ่งแต่เสี่ยเบียร์กับปลาลาวอยู่นี่ล่ะทีมงานเฮา
ไปมึง ลงมาซ้ำไปเดี๋ยวหิวมากเพราะ
นี่
ประกาศเรา
นี่เห็นแล้ว
มาเด้อผู้ใดสนใจคันใดกะโทรมาสอบถามราคาได้ค่ะ อยากได้คันใดคนใดก็ให้ทักแชท inbox มา คนนั้นคนนี้คันนั้นคันนี้
มักแหลครับมักแหลเอาตัก หีรวดนะหี
ฮิมูฮิมูฮิมูอันนี้ก็คือเขา
ตรวจใหญ่ป่าวะ
ธาตุจาระบีเด้อพี่น้องพ่นสีพ่นสี
เออ
บ่อยากให้มันติดนี่ก็คือเอาจาระบีมาลูบๆๆๆค่ะ ได้ผลพี่น้อง
ได้การอ่ะ
ได้การน่ะ ผู้สาวซ้ำหน่อยคนใดอยากได้ผู้บ่าวคนใดกะ inbox มาถามสลอได้เด้อ แอลดีบ่ดี
โอ้ย
ข่อยบอกอย่าเบิดล่ะเนี่ย
มันอยู่ในเอลดีกู
อ่ากะฉายาผู้บ่าวแอลอ่อนเนาะข้างในเนาะคนเฉียมเนาะ
บ่มีหรอก
อยากเมียเห็นอีกบ่ได้คือผู้สาว
มา
ฮะ
เวลาทุบทุบมองมันแดงไหม
ไอ้พวกมันแดงอะดิ
มึงต้องว่างหัวคอนให้มันเสมอไหม
ของเจ้า
มึงทุบหัวคอนมาเสมอ
เงินรถบดน่ะนะ
เออ
โอ้
เฮ้ยค้างใหม่ได้เดียว เดี๋ยว
ไป
เอา
ได้แท้เงินมัน
เฮ้ยหาแนวติดถังน้ำมันกูได้ปะ
เอฟซีเอ้ยไปเราอยากกินข้าว
นอน
ย่างหนังละ นี่นี่นี่บักปากนี่
รับแค่เล็ก
ก็ไปละ
ไม่นั่งกดโลกกันนะ
มัน
บันไดไปแล้วครับครับร้านเดียวเลยก็คือไอ้นี่พอนั่นฮะสำหรับพี่ทิ้งร้านเดียวกับร้านเดียว สอรอคืออ้วนแท้คือว่าคือ
เดี๋ยวหัวก็จะเป็นแต่งเนี่ยสาว
นี่แหละครับกำลัง เปิดไว้ยังเลย
อันนี้ก็ อยู่ที่หัว สิบสองล้อนะคะ ถอดลง ซื้อหัวซีรีส์เจ็ดร้อยมาใส่ ก็ขายไปแล้วค่ะ มาจำไปเรียบร้อย จ่ายเงินเรียบร้อย เจ้าของยังไม่มาเอาเลยค่ะนี่ เพิ่นว่าสิ เอารถสไลด์มาเอาก็บ่เห็นมาเอาจักเทียเจ้าของหัวรถนี่ก็ได้นำหาเจ้าของหัวรถเด้อค่ะ ผู้ซื้อก็ได้ <laughs> มื้อใดสิมาเอานี่เนาะ ป๋าเหลาเสี่ยเบียร์เพิ่นก็แนมทางอยู่ค่ะเพิ่นสิมาเอาหัวรถเนาะ เงินเงินก็ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคือว่าอยากให้เพิ่นเอาไปให้มันแล้วนะ เพราะว่า อันนี้ก็ คือไว้อยู่ข้างถนนอยู่นะคะ นี่ รถไปรถมากลัวเนาะ เราไม่ได้เอาไปไว้ใน ในบ้านมิดชิดเท่าไหร่ เพื่อเพิ่นแหกโค้งมานี่ก็พอแล้วอยู่เด้อพี่น้องหัวรถ บ่แม่นน้อยๆบาท อันนี้ก็เอาเชือกมัดไว้นะคะ กลัวล้ม กลัวล้ม รอเจ้าของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ แต่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากมาเอาในเด้อ ซอล่ออยากได้คลิปเพิ่มนะว่าง่ายๆซะ <laughs> มาเอาวันไหนก็โทรมาหาตาดมได้เลยค่ะ จะได้รอนะคะ จะได้เอาไมคโครเตรียมยกหัวยกอะไรขึ้นให้ แต่จะรถสไลด์มากก็ง่ายเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ฝากถึงเจ้าของหัวรถในเด้อ มันอยู่ข้างบ้านเขาด้วยไงคะ ก็ไม่สะดวกเนาะ เพิ่นว่าสิบมื้อเพิ่นสิมาเอาอันนี้ก็เกินสิบมื้อแล้วล่ะพี่น้อง หัวงามๆอยู่ค่ะบ่ต้องเฮ็ดสีคันว่าซื้อกระบะเป็นสีขาวสีหยังแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดสีก็ได้เดะเพราะว่าหัวสีเดิมๆยังสวยอยู่เลยค่ะ นี่ เพราะว่ามันอยู่ข้างบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ กลัวไปเกะกะเขานะว่าง่ายๆย้านไปเกะกะเรือนข้างๆเพิ่นเนาะ นี่ก็รอออกงานค่ะ รอเทรลเลอร์สิบสองล้อนะคะ ก็จอดอยู่เลย ฝนตกด้วยแหละ หน้าฝนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามอัปเดตกันว่า ปลาเราว่าสิเฮ็ดสีเพิ่มบ่สิเฮ็ดอัน แต่งตรงไหนเพิ่มเติมแน่เนาะสิบสองล้อคันนี้เราก็ลุ้นไปนำกันค่ะ แต่สลออยู่นี่สลอกับหมูกันเด้ว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่กะ มาเฝ้าเอาค่ะ มาเฝ้าเป็นช่วงๆเอา ว่าวันหนึ่งงานจะเดินไปแค่ไหนทำอะไรบ้างเนาะ เราก็มาติดตามทุกขั้นตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะ คันมักก็กดไลค์ให้เด้อค่ะ ชอบก็กดแชร์ให้นำแหน่คันมักแรงๆก็กดติดตามนำให้ให้สลอนำเด้อค่ะเด้อ แล้วตอนนี้ก็กำลังเอ่อปูพื้นนะคะ ปูพื้นสิบสองล้อกำลังเชื่อมไล่เชื่อมอยู่ บอกเลขนะ แก้วบอกเลขนะ อย่ามามัว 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 อาบน้ำอาบน้ำ พูดค่ะ พูดได้นะคะ พูดได้หลายคำเลยแหละ แล้วแต่โอกาสที่จะที่เราจะฟังได้ แล้วแต่อารมณ์ นี่ นกปลาเหลาค่ะพี่น้อง นกปลาเหลา ค่อยเอามาช่วงแรกๆบอกหวยถูกด้วยค่ะ บอกหวยถูกตั้งหลายงวดนะนี่ตัวนี้ ตอนนี้บอกไม่ถูกก็เลยเอามาปล่อยไว้แบบนี้ <laughs> อ้าว สำนีล่ะพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะ ก็เอาอัน การทำงานมาฝาก แล้วก็ นี่ล่ะ ฝากฮอดเจ้าของรถ หัวรถนำเพิ่นสิมาเอาก็ให้ฟ้าวมาเอา พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ